หยัง
ฮะ
กินหยังอ่ะ
นี่แล้วแม่นหยังค่ะ
อิหยังเขาเอิ้นอิหยังอ่ะ
เอาก็เอิ้นอีหยังก็เอิ้นอันนี้แล้วนี่
แต่เอิ้นอิหยังเอิ้นนม
เอออุ่นนมหวาน
และก็ซอย
รส นะ
แซ่บบ่
แซ่บค่ะ
ผู้ใดให้ผู้ใดให้
รสหวาน
ผู้ใดให้
นี่เด้
ซื้อหยังอ่ะ
ผู้สิลืมชื่อ
นั่นลืมอีกแล้วเขาหัวตาให้มาหั่น
เอาก็บ่ทันได้จำจักเที่ยชื่อหัวก็มาเห็นหน้า
เจ้ ซื้อพี่เกด
นั่นแหล้วหัวก็เห็นหน้าเห็นหนวดมื้อนี้แหม
เอาก็เห็นดูอยู่บ่จำจักเที่ยจั่งซี้แหละ
โอ้ตะกี้ก็เห็นอยู่ดูแต่ว่าลืมมาบัดนี้มาเห็นแล้วดีใจ
อันนั้นลืมมา เออ
เออ ก็ดีใจว่า
อืม
โอ้ยคือได้มาอยู่นี่คือดีแท้ว่า
ดี อ่า
คิดในใจเด้นี่
อ่า
จั่งใดสิเห็นอีกว่าซั่น <laughs> โอ้ยเป็นอย่างบุญ
อ่า
ยังมาอีกแน่
อย่างคุณว่าคุณภาษา
อ่า แต่น้อยก็มาอีก
เออ มาอยู่นี่แหม
เออให้พรไปล่ะให้พรไป
ให้แล้วค่ะ
ให้วางใด
ให้มีแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน การเงินการงานความรักก็ให้มีแต่ มีแต่สุข อย่าให้มีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
เออให้ถือเลขบ่
เอาถึงเลขบ่ทันได้บอกแล้ว
ก็บ่บอกให้ถือเลขตัวนะ
อ่ะ ภาษีอ่านเพิ่นบ่ทันให้ได้
ติ บ่ให้จักเที่ย
เอาบ่ทันได้ได้เลขจากภาษีอ่านเนาะ
ฝันตัว
ก็บ่ให้บ่ได้อะเป็นการตั๋วตัว
ฝัน
สิให้อยู่อ่ะ
ให้ยามใดอะ
เอาเดี๋ยวนี้บ่ทันได้ให้บ่ทันได้ฝัน
เลขออกร้อยเที่ยท่านใดจักเที่ย
โอ้ยตะกี้ก็ให้ไปเรื่อยๆอยู่
เต้ตัวใดล่ะให้ตัวใดตะกี้แม่
เอ้า
เลขหยัง
ตะกี้ก็ให้แม่นตัวใดมันลืมเนาะ
ลองเว้ามึงดูตัวใด
การเลขนี่ลืมแหม
ตัวใดตัวใดหนึ่งถึงสิบเนี่ยมันมีจักโต
อืม
ตะกี้ให้ตัวใดถูกอยู่ตะกี้ให้ตัวใด
แม่นตัวใดบุมันลืม
ลองนึกดูนึกเบิ่งเพิ่นสิได้ซื้อนมมาอีกหลายๆอัน
โอ้ยก็บ่ให้อยากให้เพิ่นนั่นลำบากนำดอก
หือ
แนวจั่งซั้น
บ่บ่ลำบากว่าแต่บอกเลขเพิ่น เพิ่นสิเอาเงินมาซื้อ
ก็ยังว่านึกบ่ได้ว่าสิได้ตัวใดก็ได้มาก็ว่านึกบ่ออก
หนึ่งถึงสิบมักตัวใดเอา
หืม
มักตัวใดหนึ่งถึงสิบเนี่ย
ก็มักสิบนั่นแหล้ว
<laughs> ออกบ่ที่นี่สิบอ่ะ
จักสิออกบ่ออกอนาคตเนาะ
ฮะ
คันบอกบ่ได้
เออ
ดอกว่าออกบ่ออกนี่
มันใส่หนึ่งศูนย์คืออยู่ดอกเขาว่าอั่น
อืม
คนที่ขายลอตเตอรี่ตาย
อืม
อืมเขาก็เลยมาให้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งสิบเดี๋ยวว่ามันก็บ่ได้กับตูเด้ก็เลยบ่ทันได้ออก ให้แต่บูนแต่อายุที่ไปสอนโรงเรียนอยู่พุ่น ให้อยู่หนึ่งถึงสิบน่ะ
แล้วให้ตัวใดมัน
มื้อเนี้ย
อืม
โอ้ยมื้อนี้คิดบ่ออก
สั่นแหล้วบ่เป็นตาซื้อนมให้กินเด้เนี่ย
ก็ยังว่าก็บ่ว่า <laughs> ดอกเนาะ
อิหยังก็ลืม
มื้อต่อไปก็สิได้อยู่กว่า
อิหยังก็ลืม
ลืมมาแล้วมื้อนี้บ่ได้นำเพิ่นเนาะมันก็สิไปบอกก็สิเป็นการโกหกเป็นการตั๋วอั่นตัว
บ่ตัวก็ได้ว่าแต่มันออก
โอ้ยอย่าไปให้ตั๋ว
<laughs>
ภาษีอ่านเพิ่นบ่ให้ตั๋วคันเพิ่นออกก็แม่นภาษีอ่าน
เพิ่นมักเอ่อเอาคันตัวแล้วออกเฮ็ดจั่งใดก็ได้มีเงินตั่วสิได้ไปเที่ยวต่างประเทศพู้นมีเงินไปบ่
ฮะ พูดแล้วก่อนพูดแล้วเนาะหาได้อ่ะ
ไปประเทศใด ประเทศใดดี
ประเทศไทยนี่แหล้วดีมันเป็นประเทศเพื่อนบ้าน
<laughs> ตอนนี้อยู่ประเทศใด ตอนนี้แม่จ๋าอยู่ประเทศใด
อยู่ไทยส่วน
แม่นบ่คือว่าประเทศเพื่อนบ้านมันอยู่เขมรลาว <laughs> แม่นบ่อยู่เขมร
เอากับบ้านก็อยู่นี่ก็เป็นเพื่อนกันอยู่นี่บ่ได้หนีไปไส
นั่น
ก็หมายความว่าเพื่อนบ้าน
นั่นติ
ค่ะ
เลขบ่บอกจักเที่ยบ่ไหวแบบนี้
เลขคันได้ก็สิบอกตัวนี้บ่บ่ได้ก็สิไปเป็นการโกหกตัว
กินให้หมดกินหมดเสียดาย
โอ้ยยังไงสิบ่หมดมันกินได้ส่ำนั้น
เออดูดไปอีกดูดน้อยนึง
โอ้ย
ของดีบ่กินไปกินแต่ของบ่ดี
อืม
น่ะกินบักท่านต่างประเทศด้วยนะบักท่านประเทศ
เดี๋ยวค่ะ หาได้ก็สิให้อืม
อะไรหาได้ยามใดบุนี่
เอา
ออกร้อยเที่ยแล้วถามบ่ได้จักเที่ย
ให้ฟังหยังก่อนได้ไหมตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้สิไปเป็นการโกหกกันซั่นตัว
นั่น ผู้ใดสาหัวให้คือผมสีสวย
อันบอกแม่นผู้ใดบ่ลืม
จังซั่นล่ะสาให้ซุมื้อก็จำบ่ได้
บ่ได้
อันนี้ผู้ใดผู้ใดเนี่ย
จุ๋ม
นั่นเออผู้ใดสาให้เนี่ย
กษาแต่มื้อไหนมื้อสิออกอันพรรษาเข้าพรรษา
ป้า เขามันสาหัวที่ว่าเป็นขี้ตังเหรอ
เออ ออกก็ลาออกส่วนตัว
<laughs> โอ้ลม สั่น
จุ๋มนั่นแหละออกมื้อนั้นก็ได้โอเฮ็ดเฮ็ดให้อ่ะ
อ่าอะไร
แต่ว่าเดี๋ยวนี้จังไดมัน
จำ อืมเดี๋ยวนี้จุ๋มบ่ได้เฮ็ดให้เด้อ
จุ๋มก็มียากอยู่เด้บ่ได้เฮ็ดให้แล้วบ่เป็นหยังดอกคันได้อันได้ก็ให้
เด้ เพิ่น
เออ
โอ
อืม้
บ่ได้จักเที่ย
เอ้าคันมันได้ก็ให้แล้วเนาะมันพันได้แล้วนั่นแหม
อืม ยามใดสิได้บัดนี้
มันยากเด้เลขเลขว่านี่
สิบปีสิว่า
จักแล้วสิไปทายถูกเด้อ
เดี๋ยวสิว่าตายก่อนเดี๋ยวมันจะได้เลข
จักแล้วอันนั้นมันบอกบ่ถูกแล้ว
<laughs> อันเดี๋ยวสิรวยนำเขาจักเทื่อ บ่บอกเลขจักเทื่อ
โอ้ยเลขนี่ก็ เพิ่นแฮงว่าบ่ให้เล่นเลขเล่นเบอร์เนาะ
นั่นสั่นแหละ บ่เล่นจังไดอยากเล่น
เพิ่นว่าให้
อยากเล่น
ทำงานเอา
สิได้ร่ำรวยเล่นแหน่จักหน่อย
ให้ทำงานให้เอาอืม
พุ่น เฮ็ดงานจนเมื่อยแล้วอ่ะกินลองดู
กินอยู่
อืมบักท่านต่างประเทศแต่ก็เอิ้น
นี่ เว้าไปแล้วคะ
บักท่านต่างประเทศ
จักแล้วกินอีหยังว่าหันมันเจ็บท้องมอกๆ
จั่งซั้นเจ็บท้องจั่งใดไปกินขยะมาบ่จัก
เออนี่เหรอเยี่ยมเนี่ยนี่
อันใดลองเบิ่งอันนั้นแซ่บบ่
ค่ะ
ซิมเบิ่งแซ่บบ่นั่นบักท่าน
ท่าน
เออบักท่านหยัง
กินด้วยตนเองเนี่ย
เออเออบักเขาเอิ้นพุทราจีน
แซ่บอยู่ พ่อเท่านี้แหละแซ่บอยู่
กินให้มันหมดเสียดาย
มันเป็นเจ็บท้องอยู่เนี่ย
นั่นแหละกินแล้วเซาเลย กินบักท่านหมดหน่วยเซาเจ็บท้องเลย
ยังว่า
อืมเขาไว้ใส่เดี๋ยวๆๆจะไปไว้จั่งซั้น
อย่าไว้นี่เหรอ
เอาใส่กระเป๋าเสียไว้นะมีบ่กระเป๋าเสีย
บ่มันบ่มีหรอก เอาไว้นี่ถ้าเราหาผู้เพิ่นอยากนี่
ผู้ใดสิอยากนำ
เอา
แขวแปรงฟันไปมื้อนี้
ฮะ
แปรงฟันไปแขวอะ
แบ่งแต่เช้าพุ่น
แปรงแม่นบ่
ว่าสิไปอีหยังบ่สิไปทำบุญพูน แปลงแล้ว
เจ้
ทำบุญพุ่นตั้งต้นอยู่พุ่น
แม่นบ่คือบ่เห็นเข้าห้องน้ำจักเทื่อ
พูนไปทำบุญทางใต้พุ่นแหม
ทางใต้ เออ อ่ะสวัสดีค่ะกันนะ
ฮะ
สวัสดีค่ะเว้าแหน่ เร็วๆอ่ะกินซ้ำนั่นล่ะเห็นบ่
สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน
เอออ่า
การเจ็บไข้ได้ป่วยอย่าให้มี ให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาสิ่งที่ไม่ดีอย่าให้เข้ามาหา
อ่า อ่า อ่า
ให้มีแต่รถมีแต่ความดี
อ่าสาธุ
ชั่วชั่วไม่เข้ามาหา
เออ
ให้อายุมั่นขวัญยืน
สาธุ
สาธุ
ให้ท่านผู้ชมดู
ฮะ
ให้พี่ๆน้องๆมีแต่ความสุขบอกเด้อ
พี่น้องรอบตัวเองหรือพี่น้องทางอื่นก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
เออ อ่าสาธุ
อายุมั่นขวัญยืน อย่าให้มีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหา
อ่า อ่า
เป็นต้นว่าการเงินการงานความรักเนี่ยก็ให้ราบรื่นตลอดไปสาธุ
โอ้ มื้อนี้ อวยพรดีสาธุสาธุอวยพรดีเด้อพี่น้อง
ค่ะ <laughs> วันหลังจังไม่เด้อค่ะเด้อ
อืม เออวันหลังค่อยมาใหม่แต่
ค่ะ
บ๊ายบายกันนะบ๊ายบายยิ้มหวานๆเอ
<laughs> เยื่อหวานแต่แห้งเสียวบ่เขียวเสีย
อ เออเออเออ เออไหนดูแขวมีบ่แขว
เขียวนี่
ได้ได้ได้ยิ้มหวานๆแม่สิพาไปเฮ็ดแขวเลยพุ่น
เออ
ยิ้มหวานๆ
บ่อยากให้นั่นเงินนำดอกให้มันออกมาเอง
เออโอเคโอเค
บ่ให้เสียเงิน
จ้ะมื้อหลังค่อยพ้อกันใหม่เนาะ
ค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้
สวัสดีค่ะ อืม